อาจารย์เจี๊ยบบอกว่านี่คือกลุ่มรายได้ นี่คือกลุ่มรายได้ กลุ่มรายได้เป็นแบบนี้ ส่วนกลุ่มค่าใช้จ่าย ผมจะใช้ปากกาสีเขียวนะ ค่าใช้จ่ายก็จะมีต้นทุน มีค่าใช้จ่ายในการขาย มีค่าใช้จ่ายบริหาร มีต้นทุนทางการเงิน มีภาษีเงินได้นิติบุคคล พวกนี้คือค่าใช้จ่าย แต่ประเด็นเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าเมื่อเอารายได้หลักหักต้นทุนมันต้องได้กำไรขั้นต้นไม่ใช่ขาดทุนขั้นต้น คราวนี้อาจารย์เจี๊ยบเขาบอกว่าบางงบรูปแบบของงบการเงินเนี่ยหรืองบกำไรขาดทุนเนี่ยมันไม่ได้โชว์นะว่าขาดทุนขั้นต้นเช่นคุณดูนะฮะรูปแบบของงบกำไรขาดทุนแบบที่หนึ่งซึ่งผู้สอบบัญชีอาจจะเลือกมา ของคุณอาจจะเป็นรูปแบบนี้ก็ได้คุณดูดิถ้าเกิดผู้สอบบัญชีก็ทำงบมาให้คุณหน้าตาแบบนี้เนี่ย โชว์ไหมฮะกำไรหรือขาดทุนขั้นต้น โชว์เห็นไหมฮะโชว์อยู่ตรงนี้ รูปแบบนี้โชว์โชว์กำไรหรือขาดทุนขั้นต้นดังนั้นถ้าเกิดมันขาดทุนขั้นต้นคุณก็จะเห็นแล้วว่ามันขาดทุนขั้นต้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเขาทำรูปแบบนี้ล่ะฮะ เขาทำอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเอารายได้รวมหักค่าใช้จ่ายรวม มันไม่โชว์ กำไรหรือขาดทุนขั้นต้นเลย ถ้าเกิดเกิดเป็นรูปแบบที่สองก็จะไม่เห็นนะฮะ รูปแบบที่สามถ้าเกิดเขาทำ เขาก็เอารายได้ หักค่าใช้จ่ายเหมือนกัน มันก็ไม่โชว์กำไรหรือขาดทุนขั้นต้นดังนั้นคุณดูให้ดีนะฮะว่าเราบอกว่ามันไม่ไม่ควรเกิดขาดทุนขั้นต้นเนี่ยถ้าเกิดเขาทำมาในรูปแบบงบแรกคุณจะเห็นว่าขาดทุนขั้นต้นหรือไม่แต่รูปแบบสองกับรูปแบบสามเนี่ยไม่เห็นดังนั้นคุณก็ต้องไปคำนวณข้างนอกแยกมาดูว่ามันขาดทุนหรือไม่นะฮะอันนี้พูดถึงกับขาดทุนขั้นต้นนะ